สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับวันนี้สำเภาทองแล้วก็น้องข้าวเจ้าครับ ก็ เช้านี้นะจะพาเพื่อนๆ มาดูการเลี้ยงหอยนะครับ หลังจากที่เราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จากพ่อคมสันนะครับ ต้องขอบคุณคุณครูสน.คมสันนะครับ ที่ ให้ เรียกว่าให้พ่อพันธุ์เนาะ นะครับ ให้พ่อพันธุ์ หอยเชอรี่สีทองนะครับ มาให้กับสำเภาทองนะครับ ครับมาดูครับเราจะพาวันนี้สองข้าวมาก้าวมา อันนี้ครับ นี่คือบ่อของเรานะครับ ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนครับ ซึ่งเราทำโครงการ เพาะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเอาไว้นะครับมีทั้งหมดอยู่4บ่อนะครับวันนี้เดี๋ยว เราจะมาเพาะเลี้ยงกันนะครับ ก็คงจากที่ข้อมูลที่สน.คมสันนะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ ก็จะสามารถเก็บผลผลิตมาได้ หอยเชอรี่สีทองครับ เป็นพ่อพันธุ์
อันนี้
ที่เอามาจากสน.คมสันนะครับ เอามาให้เมื่อวานนี้ครับ เนาะ
ยังไม่ออกนะ
ยังไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวเรา มานะครับ มาดูกัน เรามีทั้งหมด4บ่อนะครับ
ยังมีขุดสี่บ่อ
มีทั้งหมด4บ่อ
แต่ว่าตรงหน้าโรงเรียน
โอเคเรามาดู4บ่อนี้นะครับ
โอ้ สวยจังเลย
อยู่ข้างโรงเรียนเนาะ โอเคครับอ่ะพระเจ้าเอาใส่เลยลูกเอาใส่ มีสีทองนะครับ สีทองสวยนะครับ
หนูจะเอาสีทอง
เอาปล่อยลงในอ่างเลยปล่อยลงในอ่างเลย ตัวผู้อยู่ไหนตัวผู้ด้วย
ตัวผู้อยู่ไหน ตัวหนูเอาตัวเล็ก
เอาใส่ 2ตัว
เอาตัวเล็กอุ้ย
ตัวเล็กครับปล่อยไปเลยครับปล่อยลงไปเลย
อุ้ย
โอเคครับอาหารของเราก็จะเป็นพวกผักบุ้งนะครับ
โอ้
มาบ่อนี้มาบ่อนี้ บ่อนี้
อ้าวยังไม่เห็นออกเลยนะ
นะครับ โอเคเอาใส่ลงไปเลย
โอ้ยเต็ม
เดี๋ยวมันก็จะนั่นเอง
ไม่กระเด็น
โอเค
หนูจับหน้าน่ะ
เราขอยืมบ่อของ โรงเรียนก่อนนะครับ โอเค
อันนี้กิ่งไม้ใหญ่นะอันนี้กิ่งไม้
อ่ะ เราก็ทำโครงการไว้ให้โอเค
หนูจะเอามันกิ้ง หนูจะเอามันกิ้ง กิ้งแล้ว
โครงการให้กับนักเรียนนะครับเราลองดูว่า นะครับ
มีปลาด้วย
อ้าว มีปลาด้วยเหรอ
หนูเจอปลา
ลูกอ๊อดไม่ใช่เลยเนี่ย
ลูกอ๊อดเหรอ อันนี้มันกบนี่มา
เอาใส่ตรงนี้เลย โอเค
นี่มันกบไม่ใช่เหรอ
อีบ่อนี้บ่อนี้บ่อนี้
มันกบไม่ใช่เหรอพ่อ
ตัวใส่ลงไปเลยครับบ่อละ4ตัว
เดี๋ยว
โอเค หมดแล้ว
ต่อไปก็เทน้ำ
ใช่เทน้ำใหม่ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการที่เราจะมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เอาผักบุ้งนะครับ ที่อยู่ข้างๆนี่แหละนะครับ ข้างสระนี่ให้เป็นอาหารของมันนะครับ จากข้อมูลของคุณครูคมสันจากสวนคมสันนะครับ บอกว่ากินได้หมดนะครับ อาหารกินได้หมด ก็เดี๋ยวเราจะยืมท่อของโรงเรียนก่อนนะครับ ตอนนี้ทางสำเภาทองกำลังทำบ่อไว้อยู่ แต่ยังก็ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ขอยืมบ่อของโรงเรียนตรงนี้เอาไว้เพาะลูกอ่อนไว้ก่อนนะครับ เพาะไว้ก่อนขยายพันธุ์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจะขยายออกไปนะครับ เพราะว่าบ่อของโรงเรียนก็จะใช้ในการเลี้ยงปลาอยู่นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นแรงกำลังใจให้กับช่องสำเภาทองด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ไงตัวเล็กนะครับน้องข้าวจ้าวนะครับ ก็ตื่นแต่เช้านะครับ ก็มาพาคุณพ่อนะครับ มาทำคลิปวิดีโอในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งเป็นทราบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ก็จะหันมาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับทีนี้ตัวนี้กิโลละหลายบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลี้ยงในครัวเรือนของเราก็มาทานได้แล้วก็เอาไปสร้างรายได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปของสองข้าวแฟมิลี่ด้วยนะครับกับช่องสำเภาทองนะครับ
วันนี้หนูเจอลูกออส
โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ